สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Masterkey เวทีแจ้งเกิดหีบทองคำ กับการแข่งขันกันแบบยกทีมนะครับขอต้อนรับคณะกรรมการคุณเอไชยา มิตรชัยคุณตั๊ก ศิริพรอยู่ยอดและคุณแคท แคทรียา มารศรี
สวัสดีค่ะสวัสดีครับพี่โลก
สวัสดีจ้า มาพบกับทีมแรก The Copy Show
สี่นักแสดงเลียนแบบศิลปินทีม The Copy Show
พูดถึงเราก็เล่นได้หลายตัวเนาะ
หญิงลีจ้าลำไยใบเตยได้เยอะกว่านะโอ้ยเหมือนสองคนนี้เนาะ
อ้าวสองคนทำไม
เล่นได้ตัวเดียวอ่ะ
ถึงฉันจะเล่นคนเดียวนี่นะแต่ฉันเล่นมีคุณภาพนี่ยะ
เออฉันก็เล่นงานคุณภาพเข้าใจป่ะ
ถึงจะเป็นตัวปลอมแต่ฝีมือไม่เคยยอมตัวจริง
แต่ละคนนี่ก๊อปปี้ใครบ้าง
หญิงลีค่ะ
ครับผมกรรมการครับ
โอ้ตกใจนึกว่าทางม้าลายว่าทางม้าลาย
ตกรอบไปเลย
ของผมหลายๆคนก็บอกว่าเหมือนป๊อปแครีสปลา
วันนี้ก๊อปปี้เป็นลำไยค่ะ
หน้าตาเรียบร้อย
ใช่ค่ะเป็นคน
มีร้อยก็เรียบมีร้อยก็เรียบอะค่ะ
สุดท้ายครับไม่ต้องบอกเลยมั้งนั่นน่ะ
ไม่ต้องบอกค่ะแต่งตัวอย่างนี้ผมอย่างนี้
มีไฟตรงนี้ด้วยเด๋อดอกสะเดาเด๋อดอกสะเดา
เชฟบะเชฟบะบะบะ
ทีม The Copy Show เข้าประจำที่เลยครับ ทีมที่สองของเราไม่แพ้กันขอต้อนรับมาลัยที่รักครับ
สวัสดีพี่เอด้วยนะครับ สวัสดีแม่ตั๊กด้วยนะครับผม สวัสดีน้องแคทด้วยนะ
ว้ายว้าย
พูดจาดีเข้ารอบได้
ครับผม
พระเอกลิเกรุ่นใหม่ต้อมนิรันดร์นำทีมพระนางลิเกอีก3คนได้แก่เทิดไทยหลานเทิดทูน ลูกแก้วทานตะวัน และกวางขาวอเนกลาภ รวมตัวกันมาในชื่อทีมมาลัยที่รัก
ต้อมนิรันดร์นี่แค่ออกจากฉากฉีกยิ้มนิดเดียวนี่มาลัยล้นถึงหูครับ
ของน้องนี่แค่แหวกม่านออกไปปราดนี่เมื่อยคอค่ะเมื่อยคอ
ก้มรับรางวัล
เปล่าปลกหมอน
เอาผมดีกว่านี่ร้องแค่คำเดียวเนี่ย คนเรียกไปตบเลย
ตบรางวัล
ตบผมนี่แหละ
เรื่องรางวัลน่ะนี่หนูกวางขาวไม่ต้องพูดถึง
ตัวจริง
ไม่มีเลย
มั่นใจขนาดไหนอะไรยังไง ไล่ไปเลยแล้วกัน
ถ้างั้นขอร้องเป็นบทกลอนได้ไหมครับ
โอ้โหยินดีเลยครับ
อยากให้พี่เอนั้นเป็นจังหวะให้พวกเรานิดหนึ่งนะครับผมช่วยกันทำมาหากินครับ
อย่าไม่ต้องเอาปีถ้าอย่างนั้น พี่ตั๊กพี่แคท ตีฉิงให้แล้วกันครับ
เกมที่ทั้งสองทีมต้องเล่นกันวันนี้คือเกมเสียสระโดยจะต้องส่งตัวแทนออกมาตอบกันว่าชื่อเพลงที่ถูกตัดสระออกไปนั้นคือเพลงอะไร
ตัวแทนแต่ละทีมออกมาตรงนี้เลยครับ ได้เลยครับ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 
อย่าเลยมาทางนี้เชียวนะ
ถ้าเลยไปฝั่งนู้นนี่อันตราย
ถ้าไปแล้วไม่กลับมาจะไปค่ะ
พร้อมแล้ว เริ่มครับ
ผู้หญิงคนสุดท้าย
ถูกครับ
หนูชอบชอบค่ะ
ถูกครับ
ไม่มีข้อแม้ตั้งแต่เริ่ม
โอ้โห
ถูกครับโหไวมาก
ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา
ถูกครับ สวนส่งสวงทรงฝน
สาวนาสั่งแฟนค่ะ
ถูกครับ
เฮ้ยแต่แล้ว จะขอก็รีบขอ
ใช่ไหม เอาแล้ว เร็ว
ผู้ครองค่ะ
ถูกครับโอ้โห เอาสิ
สุสานคนชอบ
ถูกครับโอ้โหเก่งมากครับ
น้ำตามดแดงอ่ะ
ถูกครับ
30อย่างแจ๋ว
ถูกครับ
เฮ้ยเก่งๆกันเลยอ่ะ
แฟนเจ็บถูกครับ
โอ้
เร็ว หมดเวลา
เก่งทั้งคู่จริงๆแต่มาลัยที่รักก็มาพลาดจนได้กับเพลงนี้ยาวขนาดนี้คุณผู้ชมทายได้ไหมล่ะครับถ้ายังไม่ได้ไปดูเฉลยกันเลย
อะไรนะปกติเยอะๆมันน่าจะง่ายนะเพราะเพลงที่ยาวๆอย่างนี้ลำบากเอามาดูกันครับ ผีเสื้อใจลายดอกไม้ใจอ่อน
ทายถูกกันไหมครับตอนนี้ The Copy Show ก็ชนะไปในเกมแรกทีมเลือกส่งคุณโอปอออกมาแข่งแต่โอปอจะเลือกเจอกับใครกัน
เอาใครดีอะ
ลูกแก้วโอเคป่ะ ลูกแก้วสู้กับพี่ป่ะ
ไว้ติดเล็บกลัวที่ไหน
โอปอกับลูกแก้วก๊อปปี้โชว์วัดกับลิเกใครจะชนะ
หอมดอกกระถิน
จูบแล้วลา ไป เลย